บางคนมองว่าเอ๊ะท่าทีของพรรคเพื่อไทยเป็นพวกไม่มีจุดยืนไร้อุดมการณ์แย่ในมุมมองพี่โบว่ายังไง
โบคิดว่า คำตอบมันอยู่ในการให้สัมภาษณ์ของคุณจักรภพ
ครับ
หมดแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะในทางส่วนตัวหรือในทางของพรรคเพื่อไทย
ครับ
มันคือคำว่ามีประสบการณ์และมีบทเรียน
อืม
แล้วก็นำมาสู่การกำหนดทิศทาง
ครับ
ที่เปลี่ยนไป คราวนี้เราไปดูท่าทีของอีกพรรคหนึ่งไหมคือพรรคประชาชน
ครับ อ่า
ซึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบกันว่าเขาต่างกันยังไง
อือฮึ
คือรัฐประหารครบรอบรัฐประหารพรรคประชาชนก็จะเป็นอีกหนึ่งพรรคตั้งแต่ตอนเป็นอนาคตใหม่ก้าวไกลและที่ก็ต้องมีแถลงการบางอย่าง
ครับ ครับ
นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเขาให้ headline ว่า18 ปีรัฐประหาร 49 ประเทศกลับมาที่เก่า
ครับ
การเมืองที่ไม่มีประชาชนในสมการ
ครับ
พรรคประชาชนผลักดัน4วาระลบล้างมรดกรัฐประหาร 49 คืออ่านแค่นี้ก็จะเห็นแล้วว่าพรรคประชาชนน่าจะอยู่ในโหมด
ครับ
เดิมอยู่
แอทแทก
โหมดที่แตกต่างกับเพื่อไทยซึ่งเข้าใจได้ก็เป็นฝ่ายค้านนี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องจับมือกับใครก็ประนามไว้ก่อนคราวนี้แนวทางเขาจะทำอะไรบ้างนะคะก็คือแรกสุดเนี่ยเขาก็เกริ่นมาว่าโหใครจะไปเชื่อ
อ่า ครับ อืม ครับ
ว่าสังคมไทยจะถูกนำกลับมาสู่จุดเดิม
ครับ
เราก็บอกว่า จุดเดิมที่เป็นการเมืองหลอมรวมบ้านใหญ่ อันนี้ไม่รู้แบบยังเจ็บใจจากสนามพิษณุโลกอยู่หรือเปล่า
ครับ โอ้ต้องบอกว่าหลายสนามเลยแหละ นะฮะ
แต่ละตระกูลผลัดเปลี่ยนเวียนกันนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี
ครับ
ไม่เสนอวาระทางการเมืองที่ท้าทายชนชั้นนำยังมี
ครับ
keyword เหล่านี้
อืม
แม้วาระนั้นจะสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาของประเทศทะเลาะกันเมื่อแบ่งเค้กไม่ลงตัวแต่พร้อมจับมือสลายขั้ว
ครับ
เมื่อดีลผลประโยชน์กันได้โดยไม่มีประชาชนในสมการอันนี้ออกแนวเน้นโจมตีเพื่อไทยนะ
อืม
นะคะเราก็พูดถึงคู่ขัดแย้งทั้งหมด
ครับ
เนี่ยวันนี้ก็คือทำราวกับที่ผ่านมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ดังนั้นในมุมนี้เขาบอกว่าการรัฐประหาร 19 กันยาจึงเป็นรัฐประหารที่เสียของ
ครับ
โดยสิ้นเชิง
อื
แต่ผลกระทบที่เลวร้ายยิ่งกว่าคือทำให้ประเทศเสียหายย่ำอยู่กับที่
ม ครับ
โอกาสทางเศรษฐกิจที่ควรพัฒนาได้มากกว่านี้การเมืองที่ควรพัฒนาประชาธิปไตยได้เข้มแข็งกว่านี้และสังคมที่ควรก้าวไปสู่ความเป็นธรรมได้มากกว่านี้ทั้งหมดถูกทำลายลงด้วยการรัฐประหาร
ครับ
แล้วก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าไม่รู้ว่าเครือข่ายผู้รัฐประหารกับเครือข่ายผู้เคยถูกรัฐประหารเนี่ยจะข้ามขั้วอยู่กันได้ยืดยาวแค่ไหนนะ
อืม
ดังนั้นทางพรรค ประชาชนเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่ามี4วาระ
ครับ
ที่รัฐบาลต้องเร่งปฏิรูปนี่เอาคำนี้มาใช้ด้วยนะ
อืม ปฏิรูปกองทัพ
ค่ะมีปฏิรูปอะไรบ้างโอเค
นะฮะ ก็นี่แหละมีการปฏิรูปกองทัพนะครับแล้วก็มีการทบทวนบทบาทของกอรมน
ค่ะ
นะฮะ โดยให้เข้ามารับผิดชอบภารกิจเรื่องความมั่นคงภายในที่ถูกนิยามไว้อย่างกว้างขวางเนี่ยล่าสุดทำตัวเป็นกองเซ็นเซอร์ข่มขู่ให้มีการแบนหนังสือของนักวิชาการแทนที่จะออกมาชี้แจงในประเด็นที่มีความเห็นว่าหนังสือนำเสนอข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือต่างๆนานาเนี่ยคือหลักๆเลยยุบกอรมน
เอาโปสเตอร์เมื่อกี้กลับขึ้นมาก็ได้นะคะจะได้เห็นธีมของเขาอย่างชัดเจนนะ
ครับ อืม
เราก็เลยมีการเสนอแก้กฎหมายในเรื่องนี้ใช่ไหมคะวาระที่2โอเคกรมน.แล้ววาระ3ล่ะ
ครับ กระจายอำนาจ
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 สู่ท้องถิ่นนะคะก็คือ
ครับ
มีการพูดถึงว่า ยกเลิกข้อความที่เคยกำหนดว่ารัฐบาลจะต้องเพิ่มสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นเป็น 35% ภายในปีไหน จนทำให้ตัวเลขดังกล่าวลดลงมาอยู่ที่ 29.1% 2 ปีติดภายใต้รัฐบาลเศรษฐา
ครับ
อันนี้เขาอ้างอิงไปที่การที่สนช.หรือว่าสภาในสมัยคสช.นั้นน่ะเขามีการไปยกเลิก
อืม
ข้อความที่กำหนดสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นเอาไว้
ครับ
มันเลยนำมาสู่การที่งบประมาณมันยังรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกร้องว่ารัฐบาลแพทองธารควรต้องประกาศให้ชัด
อืม ครับ
ว่าจะเพิ่มสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นให้ขยับถึงเป้าหมาย 35% ภายใน 2 ปีงบประมาณที่เหลือได้หรือไม่
ครับอ่ะแล้วก็วาระที่4เลยนะครับก็คือเปิดช่องให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพจากการประกาศและคำสั่งของคณะรัฐประหารที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้โต้แย้งถึงความชอบธรรมทางกฎหมายประกาศและคำสั่งเหล่านั้นนะครับ
นะคะแล้วก็
ก็เป็นในเชิงหลักการโครงสร้าง
ใช่อันนี้มันก็แตะไปที่เรื่องของรัฐธรรมนูญด้วยนะคะว่าจะต้องเพิ่มหมวดป้องกันและต่อต้านรัฐประหารตามที่เขาเสนอ
อืม ครับ อืม
เขาสรุปว่าพรรคประชาชนเห็นว่ามีแต่การผลักดันวาระเหล่านี้ให้สำเร็จเท่านั้นที่จะสร้างหลักประกันให้สังคมไทยว่าการรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
ประเทศไทยจะเดินหน้าสู่การพัฒนาประชาธิปไตยระบบเศรษฐกิจที่เป็นธรรมสังคมที่มีเสรีภาพไปสู่อนาคตที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
ครับ อืมอ่ะ
อ่ะ ก็ยังอยู่ในโทน
ผมถามคุณโบคือถ้าทำสี่วาระนี้จบเนี่ยมันรับประกันเลยเหรอว่าจะไม่มีการยึดอำนาจ
มันไม่มีอะไรรับประกันได้หรอกเพราะเวลาที่ยึดอำนาจเนี่ยเขาใช้อาวุธ
อืม กับ
พอใช้อาวุธปุ๊บไม่ว่าคุณจะเขียนอะไรลงไปในกระดาษ
กับ
มันก็ถูกฉีกได้หมด คือการรัฐประหารคือการฉีกรัฐธรรมนูญ
ใช่
เพราะรัฐธรรมนูญทุกฉบับจะเขียนไว้ว่าการรัฐประหารมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม กับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำด้วยอาวุธปุ๊บ เขาจึงต้องทำลายรัฐธรรมนูญแล้วก็ร่างใหม่
กับ อืม
โดยคณะรัฐประหารก็จัดการร่างใหม่
กับ
ดังนั้นไม่ว่าจะเขียนอะไรอ่ะ มันเขียนได้ในเชิงหลักการ
อืม
แต่จะป้องกันรัฐประหารได้จริง มันจะต้องคุยกับกลุ่มคนที่มี อำนาจ
ศักยภาพ
ศักยภาพอาวุธในการจะทำรัฐประหารเนี่ยให้รู้เรื่อง
อืม ครับ อืม
เราจึงเห็น2แนวทางที่ต่างกันวันนี้พรรคประชาชนยืนยันหลักการซึ่งไม่ผิด
ครับ
เพื่อไทยทำอะไร
อืม
เพื่อไทยบอกว่าเอ้ยเราต้อง คุยกันให้รู้เรื่อง
ครับ
เพื่อไทยบอกว่าสมานฉันท์ปลองดองพระดอนภาพ
อืม คือมันต้องย้อนไปดูว่าเอ๊ะทำไมในการยึดอำนาจเนี่ยเขาถึงได้ยึดเขามีเหตุผลอะไรแล้วก็ไปคุยกับเขาให้มันรู้เรื่องให้มันชัดเจนนี่คือแนวทางที่พรรคเพื่อไทยกำลังทำอยู่ ในขณะที่พรรค
มันเหมือนกับว่า
ประชาชนคือ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าไปคุยอะไรตรงนั้นเลยแล้วก็เขียนของตัวเองขึ้นมา
พรรคประชาชนเขาคิดว่าถ้าเขาสามารถที่จะจำกัดอำนาจของกองทัพใช่ไหมคะ
เออ กับ
ลดขนาดกองทัพเปลี่ยนโครงสร้างปฏิรูปกองทัพได้มันจะทำให้ฝ่ายการเมืองสามารถคุมกองทัพได้
อืม
แล้วมันก็ยากที่กองทัพจะมาทำรัฐประหาร
ครับ
ค่ะในขณะที่เพื่อไทยเขาคงดูแล้วล่ะ ว่าเส้นทางนั้นน่ะยาก
ครับ
ใช่ไหมจะปฏิรูปกองทัพจะอะไรเนี่ยยากเพราะฉะนั้นเขาใช้ยุทธวิธีเอาศัตรูมาเป็นพวกซะเลย
อืม
หรือว่าอดีตศัตรู
มันจะได้คุยกันได้ด้วย
เอามาเป็นพวกซะเลยอย่างนี้ปุ๊บเขาจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหากันแล้วนี่คือการเล่นการเมืองที่แตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ
เพื่อไทยก็ออกแนวประสานประโยชน์การเมืองมันคืออย่างเงี้ยถ้าเกลี่ยกันลงตัวก็คุยกันรู้เรื่อง
อืม ครับ
นะคะมันก็ไม่แปลกนะคะโบคิดว่า
อืม
เพื่อไทยเองก็เคยมีแนวคิดแบบพรรคประชาชน
ครับ